อีกหนึ่งเรื่องจบแยกย้าย นั่นคือคุณปิยบุตรแสงกนกกุลและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อวานนี้เขาไปกอดคอร้องเพลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครหวังจะดูละครเรื่องยาวอดนะคะ
อ่า นี่ถ้าสำนวนภาษาคอลัมนิสต์สมัยเก่าเขาใช้คำว่าช้อยเก็บฉาก
ก็ช่วยเก็บ หนังเรื่องนี้เป็นหนังสั้นค่ะไม่ใช่ซีรีส์ยาวๆนะคะและเมื่อวานนี้ก็กอดคอกันเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการร้องเพลงของทั้งสองคนนะคะว่าเขาก็กลับมาสานสัมพันธ์แล้วแล้วเมื่อวานคุณปิยบุตรก็พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ใจร้อนร้อนแรงกันทั้งคู่เนาะแล้วก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ต้องขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับทั้งสสผู้สมัครสสทีมงานของพรรคทั่วประเทศพนักงานพรรคนะครับผู้สนับสนุนสมาชิกพรรคเราทั้งหมดที่ต้องมาลำบากนะครับแล้วก็มาลุ้นระทึกมากังวลใจนะครับกับ การการแสดงออกของของพิธากับผมนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเรื่องทุกอย่างเคลียร์ปัญหากันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ต่อไปนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณ เกือบเกือบสามเดือนก็จะเป็นช่วงเวลาการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับสมาธิทุกคนมุ่งไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับเพื่อ ผมเชื่อว่าสามเดือนนี้มันดูระยะเวลาเหมือนสั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเส้นทางระยะยาวของพวกเราตั้งแต่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่มาบังเอิญว่าเมื่อวานนี้ครบสามปียุบพรรคพอดีวันนี้ก็เหมือนเปิดพรรคใหม่ก็เหมือนกันว่า เคลียร์ปัญหา นะครับดังนั้นก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับแล้วก็ผมก็ปรับความเข้าใจทุกอย่างหมดละเคลียร์กันเปิดอกเต็มที่คุยกันทุกเรื่องเลยน้ำตาร่วงกันไปคนละหลาย
มีน้ำตาร่วง คนละหลายหยดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่านะฮะ
ค่ะก็สรุปว่า เลิกกอง
ค่ะ
<laughs> จบแล้วงานนี้นะคะทั้งคุณปิยบุตรเองแล้วก็คุณพิธาก็ได้มีการ โพสต์ข้อความนะคะยืนยันว่าได้คุยกันเรียบร้อยปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะสู้กันไปต่อไปนะคุณพิธาก็บอกเช่นเดียวกันบอกว่าได้คุยกับคุณปิยบุตรแล้วปรับความเข้าใจกันด้วยดีในการทำงานการเมืองก็ต้องมีความเห็นที่แตกต่างแล้วก็ขอโทษพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ เอฟ ซี ก็ไม่สบายใจแต่พอเมื่อวานเห็นคลิปไปร้องเพลงด้วยกันแล้วเขาก็บอกว่าสบายใจขึ้นอ่า
อ่า ครับ อ่าแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณปิยบุตรโพสต์ว่าคุณพิธาเนี่ยมันก็ยังอยู่นะ
ค่ะ
เออมันเป็นเนี่ยที่บอกว่าอะไรจับเสือมือเปล่าเนี่ยคนก็ไปตีความว่าจับเสือมือเปล่าคืออะไรคุณอธิยา
เออแล้วก็อะไรเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้ผม
อะไรแบบนี้นะ
อ่าแล้วก็บอกว่าคุณพิธายังมีวีรกรรมอะไรอีกเยอะแยะที่บอกว่าอยากจะบอก
เออ เออ
คือคนก็อยากรู้เลยไงเหมือนกับเปิดประเด็นมาแล้วอะ
นี่สื่อสื่อหลายท่านที่ผมรู้มานะพรรคพวกกันเนี่ยเขาบอกก็พยายามจะติดต่อขอสัมภาษณ์
อุ้ย
เพราะเพราะเปิดทางไว้ไงว่าต่อไปนี้ผมจะเปิดกับสื่อทุกสื่อเลย
ไม่มีทางหรอก
ตอนนี้ อดเลยเออนะ
หมดแล้วเรื่องนี้จบแล้วนะ
อ่า